สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัว byคุณใหม่ค่ะ เราลงมารดน้ำต้นไม้ข้างหลังบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ มองมาไกลๆนะคะ เราเห็น ดอกสีส้ม ต้นไม้อะค่ะ สวยมากไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาเรียกต้นอะไร คือเห็นเขาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่เขาเล็กจนโตแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งมาสังเกตว่า อุ๊ย เขาออกดอก มีดอก ซึ่งแบบกำลังบานค่ะ ก็เลยเข้ามาดูใกล้ๆ มาถ่ายดูว่า เป็นดอกอะไร ไม่รู้จักนะคะ พอดียังไม่ได้เจอเจ้าของเขาค่ะ ไม่ได้เจอยายเจ้าของเขา ออกมาไม่ตรงกันทักทีนึงก็เลยไม่ได้ถาม แกว่าต้นอะไร น่าจะเป็นพวกไม้ยืนต้นนะคะ เพราะว่าแกจะปลูกเป็นพวกไม้ยืนต้นไว้เยอะ เป็นพวกไม้ที่ พวกประดู่ พวกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แกจะปลูกไว้แถวๆนี้นะคะ เป็นไม้เหมือนพวกไม้โบราณ พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกจะซื้อเอามาปลูกไว้ เอามาขายต้นใหญ่ คือถ้าใครมาสั่งมาซื้อนี่คือเขาก็จะขุดขายนะคะ อันนี้ค่ะ ก็ปลูกไว้เยอะค่ะ แต่เผอิญว่าต้นเนี้ย ก็สะดุดตาแต่ไกลเลยค่ะ เรามารดน้ำต้นไม้ เราก็เลยเดินลงมาดู ว่าเป็นดอกอะไร พอดูไกลๆครั้งแรกคิดว่าแบบ เป็นดอกจาน เป็นดอกทองกวาว ตอนแรกคิดว่าเป็นดอกทองกวาว ดอกจาน เอ๊ะ มองไกลๆ สีเหมือนดอกจาน เหมือนดอกทองกวาว ดอกทองกวาวเลยค่ะ ก็เลยเดินลงมาดู พอมาดูใกล้ๆ อ้าว ไม่ใช่ ก็เลยกันนะคะ ว่าเขาเป็นดอกต้นอะไร เพราะว่าเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน อันนี้เขาก็เพิ่งโต เพิ่งออกดอกปีแรก แล้วก็ออกดอกครั้งแรกเลยค่ะเนี่ย ดอกใหญ่นะคะ คือเนี่ยค่ะ ดอก ไม่รู้ว่าเขาบานเขาแตก ดอกสีส้มๆเนี่ยเขาแตกมาจากไอ้ตัวที่เป็นอันนั้นหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่คือเห็นเหมือนแบบ ก็ไม่ใช่อะค่ะ หรือว่าเขาจะแตกอีกทีนึงไม่รู้นะคะ ไอ้ช่อที่บานๆ แล้วก็แตกที่เป็นฝักเล็กๆ เหมือนฝักเล็กๆตรงกลางค่ะ แล้วก็แตกออกมาเป็น น่าจะแตกนะคะ น่าจะเป็นดอกเขาแล้วค่ะ แล้วเขาก็แตกออกมาก็จะเป็นสีส้ม เพิ่งสังเกตนะคะ เหมือนแบบ เขาเหมือนแบบเล็บอะไรเนาะ นึกไม่ออกค่ะว่าเหมือนอะไร แต่รู้สึกว่าสวย ก็เลยเก็บภาพเอามาฝากกันนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ จากช่องธรรมชาติรอบตัวค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นดอกอะไร เดี๋ยวเราจะ แจ้งอีกกันอีกทีหนึ่งค่ะ